นายกอบจ.กาฬสินธุ์ พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ณ บ้านโนนเขวาตำบลฆ้องชัยพัฒนา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
ความเสียหายกับหมดเลยแม่นบ่ค่ะ ขอแสดงความเสียใจนำเด้อค่ะค่ะแม่อันนี้นี่คือยังไงบ้างคะท่านนายอำเภอคืออยู่เจ้าคนค่ะต้นเพอ
อันนี้จะอยู่กับน้องสาว
ค่ะ อ๋ออยู่กับน้องสาว
เป็นบ้านน้องสาวอยู่ชั่วคราว
ค่ะ
อันนี้อยู่กับบ้านข้างๆนะแม่เนาะ
อยู่ข้างๆเนาะ
อันนี้นี่แม่
ไหนแม่อยู่หลังไหนหลังนู่นอ๋อ
จะขวามือสุดขวามือสุดเล่าบังครับ
ค่ะ
มาท่านขั้นนั้นก็จะไปอีกสี่
ต่อกันทางนั้นแม่นบ่
<laughs> มันติดกันครับ
อันนี้เกือบด้านหลังอีกด้วย
ค่ะ อ๋อด้านหลังอีกค่ะนี่
แม่
ค่ะเทื่อเดียว
เนี่ยวะ โอเคอยู่ครับ
เอาให้แล้วเอาให้แล้วเพิ่นก็สิได้บ่ได้เห็นภาพแบบนี้ไปเพิ่นก็จะอันนี้ไปเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าส่วนอบจ.เนี่ยก็พร้อมสนับสนุนก็จะเป็นลำดับสุดท้าย
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมื้อนี้ได้เอาเครื่องจักร
ก็มือนี้ก็ถือว่าสนับสนุนแล้ว
ค่ะ ค่ะเครื่องจักรมาซอยค่ะมารื้อออกเนาะ
ก็มันลื้อออก
ให้กำลังใจเด้อผ่านพ้นอุปสรรคใดๆตั้งต่อไปให้มีแต่โชคดีต่อไปอัน ถือว่ามันเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดทุกอย่างเด้อให้มันเบิดไปนะตรงนี้เด้อต่อไปให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อ
ของ
ค่ะค่ะ โอเค ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านผอ.บนกับมาเมืองยามก็ดูๆ เอาอสม.มาให้กำลังใจกันเด้อกำลังใจสำคัญที่สุดตอนนี้มาให้กำลังใจกันค่ะเพื่อค่ะฝากพื้นที่ก็นี่ล่ะมีพื้นที่มีพอเมืองอยู่ในนี่แล้วก็ผอ.รพ.สต.กับพี่น้องอสม.เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ